ครับวันนี้ครับ ZabTalon นะครับมาอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตพามาดูร้านนี้เดินแล้วมันดูน่ากินมากเลยครับผม ไก่ย่าง โคตรเด็ดนี่นี่นี่ชอบนี้ครับผม นี่ สีสันน่ากินมากๆเลยนะครับโอ้โห มีหลายเมนูเลยครับผม นะครับใครเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนี่กำลังเขาออกมาเลยครับเนี่ย โอ้โห รถแกก็ดูสวยดีนะฮะ เอาละ อ๋อถ้าเราสั่งไปปุ๊บแล้วแกจะเวฟให้รอบนึงใช่ไหมฮะ จะอุ่นให้เราอ๋อจะอุ่นให้รอบ อ๋อ จะอุ่นให้มาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความอุ่นๆได้ไปกินเลย นะฮะราคาก็ตามนั้นเลย45 บาทใช่ไหม20 บาทอันนั้นจะเป็นเนื้อมั้งนะเป็นส่วนอกใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นปีกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปีกอีกอันหนึ่งนะครับเรียกว่าปีกอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้ น่องนะครับ สีโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยเห็นแล้วกินอยากกินหลายอย่างเลย หลายเมนูเลย นะฮะไก่ชื่อร้านไก่ย่างโคตร เด็ดนะฮะ เดี๋ยวผมเอานี้ ผมเอา พี่โจกินอะไร อยากกินอะไร เอาอันนี้เอาอันนี้ครับหนึ่งอันแล้วก็เอานี่สักไม้ครับผม อันนี้มันส่วนไหนก็เรียกว่านะ ปีกกลางนะครับเอาปีกกลางไม้หนึ่งแล้วก็เนื้อ นะครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับใครอยากก็มาลองลิ้มชิมรส ไก่รสเด็ดนะครับไก่ย่างรสเด็ดก็มาที่นี่เลยครับตลาดเซฟวันเปิดขายทุกวันไหมครับ ทุกวันนะครับตั้งแต่ประมาณ
ประมาณ 4 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม
16 นาฬิกาถึงประมาณ 22 นาฬิกานะครับ อะไรนี่ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับนี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดอะไรเนี่ยดูเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะติดไว้ในคลิปให้นะครับ นี่นะครับตลาดเซฟวันนะครับสูตรดั้งเดิมนะฮะ ผมชอบตอนพอเราจะสั่งแล้วแกก็เอาไปอุ่นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่น้ำมันจะเสด็จเลยไหม เดี๋ยวเราเอาตังค์กัน สองอย่างของผมนี่90 บาทเนี่ยอันนี้ นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นู่นของเราอยู่นู่นตามคิวตามคิว นะครับ ใครอยากลองลิ้มชิมรสนะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับตลาดเซฟวันแกเปิดขายทุกวันนะครับ หลายเมนูนะครับเดี๋ยวนะขอดูนะปึ๊บ นี่ชอบรถแกรถแกสวยนะครับ แกแต่ง นี่ดูเพียบ คนเพียบ นี่นะครับ ไก่ย่างโคตรเด็ด อ๋อเขามีอันนี้ด้วย รับอะไรนะเราชนะเรารักกันอะไรเนี่ยฮะ เราจะใช้สิทธิ์ดีไหมอ่ะ
สั่งได้เลยนะ
เราก็ข้าวเหนียวด้วยกินไหมวะ กินไหมข้าวเหนียว ไม่เอานะ เรากินเล่นอย่างเดียว อ๋อมีรับแอปด้วย ใกล้แล้วครับแกจะอุ่นให้ประมาณ2 นาทีใช่ไหม นะครับทุกไม้เลยนะครับ คือไม่ได้ย่างแล้วย่างเลยนะคือแบบอยากให้กินอุ่นๆร้อนๆนะครับ ไก่ย่างโคตรเด็ดนะครับเบอร์โทรศัพท์นี่รับงานนอกไหมเนี่ย โทรติดต่อนะครับเนี่ย มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วย นะครับเจ้าเดียวในโลกเลย <laughs> นะครับนี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว นะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่องแซ่บตลอดอย่างนี้นะครับผม นี่ของเรามาแล้ว นี่นะครับแกก็จะสับเลย
ขึ้นไม้เลยนะพี่นะ
ครับรู้เลยครับ มีรับอันนี้ด้วยนะครับรับ เราชนะเรารักกันอะไรเนี่ยมีหมดเลย แต่ผมไม่มีมือถือแล้วเอา ขี้เกียจสแกนแล้วครับเอา จ่ายเงินสดแล้วกัน
ผมพี่เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอาครับ
90 บาท
90 บาทครับขออนุญาตนะครับ1 2
เดี๋ยวผมนับให้
4ไม่เป็นไรพี่นับ พี่โจช่วยถือหน่อย ครบไหมครับ โอ้โหกลิ่นหอมจนชวนจวนใจเหลือเกินขอบคุณนะครับเพลงเลยครับผมขออนุญาตไปชิมก่อนนะครับผมสวัสดีครับไก่ย่างโคตรเด็ดนะครับ